อุ้ยหมอมาวานไม่ถึง
อุ้ยนู่นเหรอ
ใช่ตรงนั้นมันขึ้นก่อนอุ้ยอุ้ยว่ายว่ายอยู่ว่ายอยู่ดึงเฉียงไปเลยหมอโอ้ดึงเฉียงไปหมอดึงเฉียงไป ดึงเฉียงไปโอ้ติดอันนั้นนะหมอ
อุ้ยแหนี้
โอ้โหแห่นี่พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยไหนครับ <laughs> มันเป็นภาพที่ว่าช่างหาดูได้ยากมากนะตรงนี้ก็ได้
โอ้โห
จัดให้ได้หมด ได้หมด หมอหมอ
โอ้ย
เอาแล้วหมอน้ำเดือดอีกแล้วอู้เมื่อกี้แหจากฝั่งนู้นเพิ่งจะน้ำเดือดมาเฉียงไปหมอเฉียงไปเฉียงไป เฉียงไปหมอ
โอ้โหแหนี้
เฉียงไปโอ้โห
น่า10 โลได้อยู่ปะ
ถึงมาแล้ว
ถึงอยู่แล้วแหละ10 โลอะ10 กว่าด้วยนะครับผม
บึมบึม
ดูอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ท่านครับผมก็วันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิมเนาะวันอาทิตย์ออกมาเนี่ยจะออกช่วงบ่ายนะ เราก็เข้ามาข้างในลึกเนาะ
ใช่ข้างในลึกนู่น
ในลึกเนาะแต่ว่าปกติเราจะเข้าไปข้างในฝั่งนู้นนะแต่ก็มีคนตกเบ็ดอยู่นะตกปลาอยู่เลยไม่อยากไปกวนเขา
ใช่
เดี๋ยวหวาสายแหกับสายเบ็ด ไม่ทุกกันอยู่แล้วเนาะ คุณเขาวานแหคนนึงตกปลา ปลาไม่กินนี่ใช่ไหมเราก็เกรงใจเขาด้วยเราเข้ามาที่มาก่อนเนาะเรามาทีหลัง เราก็มาถอยหลังมา
เยอะแยะปลาเต็มคลอง
ครับผมเยอะแยะที่หวานเยอะแยะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมอีสานใต้นะวันนี้กับ ปานวัชรครับผม
ครับ
รับชมว่าพวกเราได้ทั้งสองช่องทางนะครับผม
ครับผม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม
ครับ
เพื่อรับชมคลิปใหม่ของเราสองคนไปครับลุยเลยครับ เด็กแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวแบบเมื่อวานนะ
มันตึ๊บ
ฝนไล่นะเมื่อวานฝนไล่นะ ปั๊บเอาแหแรก เดินมาเอานะ
ไม่รู้
อย่าบอกมาทางนี้นะเนี่ย
ไปไหล ไปลุ้นแห่แรกกันเลยดีกว่า
แหแรกเลย อะไรเนี่ยอันนี้เปล่า
โอเคครับไป
นี่เลยมั้ง
เอาตรงไหน แห่แรกโอ้ my god แต่ตอนเราขี่รถเข้ามานี่ลอยเต็มเลยนะหมอ
ใช่ฝั่งข้างหน้ารอยเต็มเลย แต่คือเราก็ไม่คิดว่า จะมีคนมาตกปลาอยู่นี่ไง
ใช่ไม่งั้นเราก็อยู่นู่นแหละ
ไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยแหละ
ต้องมา
เลย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ถ้าว่าผุดๆอย่างเงี้ยโดนปลาเนี่ยเลยเนี่ย
อืม ใช่แล้ว
ใช่ก็ว่าเรายัง ไม่สาวใหญ่ขึ้นไง
แห่แรกก็มาด้วยเหรอ
ดู
เมื่อวานยังเป็นไม้เลยนะ
ไม่มีวะ
เป็นเล่นไป
ไม่มีอาการ
โอ้กินข้าวอิ่มมาเลยอ่ะ
อิ่มกันเนี่ย
ปุ๊บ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 
แต่เงียบว่ะไม่มีดึงเลย
มีไหม
ไม่มีเงียบ
เมื่อกี้ยังบอกโอ้นู่นน่ะ
จะไม้มากกว่า <coughs> โอ้มีตัวมีแต้มอยู่
นั่นไง
แต้มอยู่ แต้มหนึ่งไซส์ก็พอใช้ได้อยู่ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
ไซส์นี้เยอะเมื่อกี้ลอยเต็มอยู่
แต่ไซส์นี้ลอยเต็มเลยลอยข้างหน้าเต็มเลย เดี๋ยวเจอเราแน่
ใช่นะ เจอเราแน่
ไม้ยังไม่พลาดนะไม้นะ
ไม้ไซส์สวยๆ
ทุกรอบทุก
แรก
วานยังไงก็ วานที่เดิมก็ยังไงก็เจอไม้เหมือนเดิมอ่ะ
ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นแห่ต่อไปดีกว่า ไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ work เราก็จะถอยกลับไปตั้งหลักใหม่ใช่ไหมพี่ปาน
ตั้งหลักทางฝั่งนู้นเลย
วันนี้เอาปลาไปฝากใครครับ
ฝาก FC ครับผม FC เขา
แน่นอน
วันไหนวันนี้เปล่า
เอาล่ะ เอา
วันนี้เนาะ
ลองดูก็ได้
นี่ฝาก FC เขาร้องขอมา ครับผมก็ไม่เอานะผมไม่เอา
เมื่อวะรอบที่แล้วผมเต็มตู้เย็นหมดแล้วนะ
น่าจะฝาก FC เขาแหละ FC ว่าเมื่อวานก็ตั้งใจว่าจะฝากก็ไม่ได้เอาไปนะฝนตกหนัก <laughs> ก็เลยเข้าบ้านก่อน
พอมาถึงหมายนี่ก็เริ่มครึ้มอีกแล้วนะ เขาอยู่บ้านเป็นไง
ไม่ตกแดดร้อน
ไม่เป็นไร
เอ้ย
มีดึงไหม ใช่ไหม
ดู
เฮ้ยเอาอีกแล้วนะฮะ
มีดึง
ขึ้นจอมแล้วเนี่ยใช่ไหม โอ้โห โอ้โห
โดนอะไรวะเนี่ย
เต็มเครื่อง
โดนไม้เนี่ยเลย
เต็มเครื่อง โอ้ย ฟิวเจอร์บอร์ดปะ
ฟิวเจอร์บอร์ด
โปรดเลือก โปรดเลือกพรานดำสายลุย อย่างนี้ปะหาเสียงอ่ะ
ถ้าไม่ไอ้นี่มันเหมือนมันเปิดตีนแหพอตีนแหปุ๊บปลามันก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เลย
แต่ว่าพอมีแต้มอยู่นะ
สองแต้ม
สองแต้มใช้สวย
นี่ ก็
จะไม่พลาดนะยังไม่พลาดเลย
ยัง ไม่น่าจะพลาดหรอกดูทรงแล้วเนี่ย ปลามันขึ้นลอยเต็มอยู่เนี่ย
เหมือนปลามันนอกน้ำใหม่อ่ะ น้ำฝนเมื่อวานมันน่าจะหนักแล้วก็เจ้า
หนักนี่ระดับน้ำขึ้นเยอะนะเนี่ย
ใช่ ว่าฝนหนัก คนก็หนักเมื่อคืน
เป็นชุม
คนก็หนัก
คนก็หนัก ฝนก็หนักคนก็หนักนะท่านผู้ชมเกือบได้หิ้วปีกกลับบ้านอ่ะ
ใช่ นี่ปี
<laughs> นี่ครับนะ เอามาปลดปลานี่ปลดง่ายใช่ไหมพี่พัด
ปลดง่ายปลดง่าย6 เซน
นี่ครับ
6 เซนปลดง่ายอยู่คือเรารูดหูออกเลย
นี่ไงโคตรเซียนอ่ะ
เอา
เอ๊ะสงสัยไม่อยากไป แต่ยังว่าแหละ ก็ต้องไปเหมือนเดิม
ไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวตัวหนึ่งวะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง มีสองแต้ม
สองแต้มนะ ไซส์สวยๆวันนี้ ยามบ่ายนะท่านผู้ชมวันนี้โอ้โห ริมคลองเงียบๆแต่ก็มีขาโจอยู่เมื่อกี้
เด็กเว้นเด็กเว้น ใหม่มือนะ
มาอีกป่ะ ห้าวจัดนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวยังไงแล้วเราไปลุ้นกันต่อนะท่านผู้ชมเอา อะไรครับนี
ปล่อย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 
่ อ๋อ ฮะ
ตัวหน้าต่อตาเลย
ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่
อุ้ย เนาะ
อากาศร้อนเนี่ย
ว่าไหนวันนี้วะ
จัดไป ทางไหน อุ้ยขึ้นทางหน้านู่นน่ะ อุ้ยหมอมาหวานไม่ถึง
อุ้ยนู่นเหรอ
ใช่ตรงนั้นมันขึ้นก่อนแต่แกหวานไม่ถึงหน้าเมื่อกี้นู่น
อ๋อ อันนี้มันได้อยู่ เดี๋ยว สาตรงนี้แถวนี้เอา น่าจะได้อยู่
แล้วแต่ อยากลองมั่ง
เราแช่ไว้สักพักหน่อยแหนะ
เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ตรงนู้นนะ
แต่ก่อน เอาไม่เห็นเลยแล้วคิดว่าขึ้นฝั่งนู้น
ไอ้ตรงนี้มันขึ้นก่อน แต่ว่าตรงนี้น่าช็อกเกอร์แหละ
ช็อกเกอร์ก็เยอะ
ใช่ มีตัวเป็นโดนแห่เรา ดึงไหม นี่มันกระตุกกระตุกอะ
มีกระตุกอยู่ครับมี ตัวอะไรอะไร ช็อกเกอร์
ตัวอะไร เป็นฝูง
ตัวหนึ่งตัวเดียว
เดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อกี้แน่เลย อุ้ยไซโบ้นะหมอ ไซโบ้ครับผม
ไซโบแต่อันนี้ก็ไซส์สวยนะเนี่ย
อะไร ไซสวยเหมือนกัน
ไซส์สวยปลาไหล
โอ้ย เขาหาตามหากันให้ควักรุ่นเนี้ย
น่าจะหายากตรงนี้ เจอตรงไหนก็เจอโอ้ย
ไอ้นี่ วันนี้ดิ นี่โยนตรงนี้แหละ โยนไปโยนมา
เอ้ย
โอ้ดูจาก
สองตัวนี่หว่า
กอเริ่มเลยหมอ
สองตัวสองตัว
จากกันไป
จากกันไป
หาปะ
แล้ว
เดี๋ยวพามาดูปลานะท่านผู้ชม
เราแบงคิดว่ามอเตอร์ไซค์เข้ามาอีก
ไซโบไซโบสุดยอดเลยครับผม
สองแต้มนะสองแต้มแล้วเนี่ย
แน่นอนจริงๆอยู่เฉยๆไม่ได้เลยนะครับพาผมมาตากแดดลำบากตรากตรำทุกวัน
แน่นอนว่ะ เมื่อวานก็ตากฝนวันนี้ก็ตากแดด
ว่า ฝนวันนี้ตากแดดเอาให้มันสุดไหม เอาให้มัน
เหลืออะไรเหลือแต่อากาศ
เดี๋ยวนะ ใช่ ต้องไปบางปูอ่ะ ทำไมต้องไปบางปูรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเขียนบอกว่าสถานที่ตากอากาศ
แน่นอนเดี๋ยวเขียนอยู่แถวนี้ก็ได้เอ้ยไซส์ใหญ่นี่วันนี้
ว่า ตัวใหญ่ปะไหนโชว์นะครับโชว์ครับ โอ้แน่นอนนะโอ้โห
ไซส์ใหญ่อะ
สุดยอดเลยครับผม
ไซส์ใหญ่อยู่
หมานนะเนี่ย เฮ้ยตั้งแต่เราแหใหม่เรามานี่หมานตลอดนะ
ยังไม่พลาดเลยนะ
หมานตลอดนะ
มันตลอดเลย
ก็โอเคครับผม
แต่ก่อนเนี่ยคือ หวานเงียบหวานเงียบแหเราเอาไงแหเราขาดเยอะไง
ใช่
หวานไปก็บางทีก็
โอ้ขออภัยนะครับผม ก็ผลประกอบการเราก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมนี่มาแป๊บเดียว
แค่ไม่กี่แหสอง
ฮะ
แค่ไม่กี่แหใช่ปะ
ใช่ไม่กี่แหเองครับ เดี๋ยวดูพานดำเขานี่เขาแตกแบบเต็มกราฟเลยใช่ไหมหมอ
ไปไหนนู่นเลย
ใช่ สุดติ่งกระดิ่งแมวโห แหเล็กไปเลยอ่ะ คอมันใหญ่นะ
โอ้ยปลาอยู่นู่นน่ะ
ใช่นู่นถ้าครอบบัวกอนั้นนะ
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ซื้อเรือไหมล่ะ
น่าสนใจเมื่อกี้ก็เห็นเรือไปนะเขาน่าจะ
ที่เราน่าจะเจอช่องอีกช่องหนึ่งนะแต่ไม่รู้ เป็นของใครนะท่านผู้ชมเขาน่าจะล่องมาหาเหมือนกันเนี่ย
ต้องหา เห็นมี
แต่เราก็
เป็นไม้ด้วยอ่ะ
เราอยากได้เรือเนาะสปอนเซอร์เรือนะใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วมั้ง เป็นหมื่นนั่นน่ะเรือ เครื่องอ่ะถ้าเรือพายก็ 7-8 พันแล้วอ่ะมีดึงอยู่มีดึงอยู่
มีปะ
มี
มีครับในพานบอกมีโอ้โห ไซส์สวย
สองแต้มนะครับผม
โอ้โหตายแล้วมั้ง
น็อก
ดัง
แบบน็อกใหม่น็อก
ไซส์สุดยอดเลยนะไซส์ใหญ่นะเนี่ย
สวยๆยังไม่พลาดเลยนะ
ใช่
อย่างน้อยก็ มีแต้ม
น้อยก็หนึ่งแต้มอ่ะ น้อยก็มีตัวมีแต้ม
ตัวใช่
แดดเริ่มมาแล้วหมอ ไม่น่าทัก
แดดเริ่มมาเนี่ย ตามมาด้วยเมฆฝนเนี่ย
ไม่น่าถามหาเลยเมื่อกี้ สายนี้ปลดง่าย
อาปากจะวอเลยเนี่ย อาปาก
ดังตุ๊บเมื่อกี้ ให้พันดำเขาปลดก่อนนะ นี่แต่พันดำเขายังไม่เปียกนะวันนี้
อย่าพูดดิ เดี๋ยวก็เลยลงหรอก
เนี่ยโชว์นะผมโชว์
โอ้ยโชว์เมื่อวานก็แห่ได้ก็ ชื่อไปแล้ว
แห่แรกลงแหกหมานนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ตรงนี้เราก็
เดี๋ยวพอก่อนนะ
ไปตั้งหลักก่อนนะ
ตั้งหลักอยู่ หัวสะพาน
ออกไปข้างหน้าก่อนนะออกสะพานข้างหน้าก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราเดินมาสักพักนึงแล้วแหละมันร้อนเกิน นะครับก็เดี๋ยวเราจะขอไปตั้งหลักก่อน แต่ยังอยู่ในเส้นนี้แหละ
เส้นนี้แหละ
แต่ว่าอยู่ข้างโซนข้างหน้าเนาะ
โซนข้างหน้า
ปกติเรามาจากข้างหน้าไปข้างหลังใช่ไหมรอบนี้เราข้างหลัง
ใช่
มาข้างหน้า
เปล
แล้วกลับี่ไปข้างหน้าอีกอ่ะ
ยน
จัดไป ตามนั้นแหละ
นี่นะ
นี่แหละ สูง
โอ้ยหวานยังไม่แตกเว้ย
แค่นี้ก็แช่ไว้ก่อนไปเอารถมาก่อน กลับมาค่อยสาวขึ้นอ่ะ
โอ้ยพอดีเน่าพอดี
โอ้ยมีร่มหน่อย มีร่มหน่อยก็ดีนะเนาะ
แดดนี่ไหว
ไม่ไหวครับ ดูแดดเนี่ยแดดเปรี้ยงนะท่านผู้ชมนี่
แดดเจียง เมื่อวานก็ตากฝนวันนี้ก็ตากแดด
ใช่
คนสู้ชีวิตตากผ้าตากไปแล้วผ้า
ดีไม่ตากผ้าด้วย <laughs> เต็มราวอยู่
เต็มราวอยู่ ไม่มีดึงอยู่นะ
ใช่ไหม มีตัวเอ้ยไม่ผิดหวังนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยว่ายว่ายอยู่ว่ายอยู่ดึงเฉียงไปเลยหมออุ้มดึงเฉียงไปหมอดึงเฉียงไป ดึงเฉียงไปตัวติดอันนั้นนะหมอ
เฮ้ยแหนี้
โอ้โหเหนี่พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยไหนครับ มันเป็นภาพ ที่ว่าช่างหาดูได้ยากมากนะท่านผู้ชม
โอ้โห ยัน เกือบยันจอมนะ
ใช่คุณดูสายดิ
โอ้โห
ไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ยประมาณ โอ้เนี่ย4 นิ้วอะ4 นิ้วปิดหมดเลยอะใช่ไหม
เกือบยั
สุดยอดเลยอะ
นจอมนะเนี่ย
บอกว่าเห็นนิ่งๆนะตอนแรกถ้าเนี่ยถ้าแช่ไว้ยิ่งโดนกว่านี้ผมว่า
นี่ยังไม่โดนนะ ใช่
เนี่ย ถ้าไม่มีไม้เนี่ยเต็มนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ผมว่าน่าจะเยอะอะ ไปครับผม
โชคดีที่มีไม้ ถ้าไม่งั้นปลดนี่ เรียบร้อยเลย
ไม่หวานไม่ไหว
นะครับโอ้โหเดี๋ยวดูไซส์หนะครับผม มาดูไซส์
นี่ก็ไซส์พอใช้ได้อยู่
นะครับ
ใช้ได้อยู่นะไซส์อ่ะ
โอ้โห
พอเอาง่าย
นะโชว์นะครับผม
ตากแดดนะ
อันนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างครับผลงานในกระชังครับผม
ได้อยู่นะ
โอ้โห
นี่ยังเหลืออยู่นะ
ยังไม่ปลดไม่หมดใช่ไหม ยังปลดไม่หมดนะครับท่านผู้ชม นี่แน่นอนนะครับผมโอ้ใส่โบเลยแต่ก่อนหายากนะสายนี้เนาะ
ไซส์นี้หายากนี่
แต่ก่อนหาเดินทั้งเดินโอ้โหเป็นชั่วโมงได้2 ตัวก็เคยแล้วนะใช่ไหม
สองตัวใช่
ไม่ได้ก็มีนะครับผม
นี่
เนี่ยแหละที่เขาบอกหากินตามธรรมชาติเนี่ยไม่แน่ไม่นอนหรอกนะท่านผู้ชมบางวันได้บางวันไม่ได้
สวย ไม่นอน
วันไหนได้ก็หมานน่ะใช่ไหม ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งหลักข้างหน้าไหมนายพาน
ตั้งหลักข้างหน้าก่อนครับ
เดี๋ยวให้นายพานก็ไปเอารถก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงแล้วก็เราไปเจอกันข้างหน้านู่นนะ
เจอข้างหน้าเลยครับผม
ใช่โอเคครับผมไป
ผมกดคนเดียวนะงั้นนะ
ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาตั้งหลักใช่ไหมนายพาน
อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เรามาตั้งหลักทางแรกแล้วนะ
ทางแรก
ที่เรามาจากนู่นเลยเมื่อกี้
เดินไปเอารถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่มานี่
เดี๋ยว เดินเอามอเตอร์ไซค์เป็นโลอ่ะ
โอ้โหเดินเอาเรื่องอยู่นะ
ไม่เป็นไร
แค่เดินก็หอบแล้วอ่ะ
<laughs> มาครับลุ้นกันต่อนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ร่มหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้ดีหน่อยอ่ะมีร่มไม้อยู่
โอ้ โอเค
วันนั้นสู้ไม่ไหวมันแดดเยอะ
แดดร้อนร้อนเกินนะท่านผู้ชมโหแทบจะช็อกอ่ะ ต้นไม้ด้วยเนาะเมื่อกี้เนาะ ลองเป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่น
ผมหว่านไปนะครับผมเมื่อกี้ก็หว่านรอพันดำก็บอกแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนเป็นไง
เจอไม้เลย
แช่น้ำไปก่อน ลงไป
ลึกน่าจะเม็ดกว่านะ
ไม่ใช่อะไรเนี่ย โดนป่ะหมอ
น่าจะโดนอ่ะ
มันจะโดนครับผม เนี่ยแหเราใหม่นะ
แต่ไม่
ถ้าฟองอากาศขึ้นแสดงว่าโดนนะ
โอ้ยนะ โดนนะใช่ปลาน่าจะวิ่งตามแหนะ
ระวังสี่ขานะ เมื่อกี้เราเจอใช่ไหมคุณวรนุชเจอคุณวรนุชใช่ไหม
โอ้ย เจอแล้ว ไซส์ใหญ่ด้วย
แม่ เฮ้ยมีตัวอยู่ใช่ไหม
มีดิ้นอยู่มีดิ้นอยู่
โอ้โห
นี่
หมอ
โอ้ย
เอาแล้วหมอน้ำเดือดอีกแล้ว อู้เมื่อกี้แหจากฝั่งนู้นเพิ่งจะน้ำเดือดมาเฉียงไปหมอเฉียงไป เฉียงไป เฉียงไปหมอ
โอ้โหแหนี้
เฉียงไปโอ้โหหมอ
โอ้โห
สุดยอดเลยหมอ โอ้โห
เต็มคาราเบลเลยอะ
โอ้โหปราดเปรียวมันจะไซโบไซโบ โอ้โห
ยังไงเดี๋ยว
สุดยอดเลยนะ
นี่ไปฝาก FC สมใจแล้วทีนี้
ใช่ครับผม
ไปครับผม
ช่วงนี้กำลังหมานจัดนะครับ
กำลังหมากำลังฮอต
อะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ
กำลังฮอตกำลังฮอตเนี่ย
นอกจากบักสองสาวเท่านั้นที่จะหยุดเราอยู่นะครับผม ไม่อย่างอื่นคือหยุดเราไม่อยู่นะครับผม
กดไลค์กดใจกดถูกใจเลยเนี่ยมุกเนี้ยโอเค
มีสองบักสองสาวนี่เอาเราอยู่
อยู่เนี่ย
ทุกที่ครับผมไปไม่ได้เลยอยู่สนิทเลยนะครับท่านผู้ชมมาบนนี้ก็ได้หมอ บนนี้แหละเดี๋ยวใส่อันนั้นเดี๋ยวผมไปใส่เอง
นี่เหรอ
โอ้โหนะโชว์อีกทีนึงครับเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นแบบชัดๆนะ โอ้โหดูนี่ โอ้โหนี่ ปื้อเต็มเต็ม เต็มสูบอะ
สุดยอดสุดยอดแหนี้
สุดยอดเลยครับผมนี่แหเดียวนะท่านผู้ชม
แหเดียว
ถ้าห้าแหขนาดนี้ทั้งห้าแหนี่ผมบอกเลย
กลับบ้านได้แล้ว
ใช่นะครับผม
ไม่ต้องอยู่กลับบ้านได้เลย
ก็โอเคก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วยพรานดำเขาปลดก่อนนะท่านผู้ชมโหน่าจะ งานหยาบอีกแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นแหต่อไปกันดีกว่าเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ดูดิ กำนันพ่อกำนันไม่มาเนาะ พ่อกำนันมานี่
ร้องโอ้เลยแหละ
แบบนี้ด้วยก็แหเมื่อกี้โหบึ้มบึ้มเหมือนนะ
บึ้มบึ้ม
แหเมื่อกี้อีกโห
เนี่ย วันนี้นี่เหรอ
เอาไหน
นี่เหรอ
อาจจะไปตรงนี้ก็ได้ จัดให้ได้หมด ได้หมด ว่าปลามอยู่ในร่มนะ
ใช่ ใบร่ม
แต่ตรงนั้นเป็นร่มนะโหแหเดียว
ร่มไม้จะมีร่มไม้อีกร่มหนึ่งตรงนั้นน่ะเดี๋ยวไปหวาน
บึ้มบึ้มเลยนะ
เยอะๆวันนี้คือยังไงก็หมานอ่ะ
ฟองน้ำขึ้นแล้วท่านผู้ชม
มีดึงนะรู้สึกมีดึงนะเชือกนี้จับเชือกเนี้ย
กระตุกเลยใช่ไหม
กระตุกกระตุกนิดนึงว่ามีตัว
เอามาตรงนี้ครับร่มๆนะครับผม
มีตัวอยู่
นี่มีตัวอีกแล้ว ปลดไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะนั่นไง
นี่
เป่งเลงมาแล้วเนี่ยตัวแรก หงายท้องขึ้นมาเลย อยู่ในแหอีกดึงอ่ะตึกๆอยู่นะใช่ไหม
ไม่น่ามีนะน่าจะตัวเดียวผมว่านะเอ้ยมีอยู่นี่
มีหนูนะ
มีโอ้ยหลายแต้มอยู่ครับผม
เหมือนเดิม
อ๋อ ไม่ผิดหวังจริงอะ
โอ้โอ้สั่งข้าวเหรอ ยังไม่ได้กินข้าวมาเหรอเนี่ย
อะไรซีพีเหรอเนี่ย
โอ้โหยังเวฟอยู่เลย ยังเวฟอยู่กินไหมล่ะ
ไม่หิวไม่หิวกินแล้ว ขอบคุณครับ
ไม่ หิวข้าวก็ไม่บอกเอ๊ะสั่งมา
โอ้ย
ทุกวันนี้โอ้โหผ่านแหเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่ใส่คอนแอปใช่ไหม
พัฒนาเกินไปแล้วหว่านแหยังไงให้ได้ไอ้ข้าวกล่องนะท่านผู้ชมเนี่ย
ปกติเขาสั่งคอนแอปใช่ไหม
เป็น อะไรเนี่ย ข้าวผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่โอ้โห หน่อไม้ไก่ เฮ้ยหมอเงินแสนเงินล้านมั้ยเนี่ย เขาเอามาเงินแสนเงินล้านไว้หรือเปล่าดูดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห พูดหยอกนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นกล่องที่เขา
ขยะนะครับผมขยะนะเอาง่ายๆคือขยะเนาะ
ทิ้งกันเลยเนาะขยะแหละ เราก็เซลกันไปเล่นนะท่านผู้ชม
ขยะ
ก็โอเคครับผมแหนี้ก็หมานเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
หมานอยู่หมานอยู่ครับสีแต้มสวยๆ
แน่นอนแน่นอนจริงๆเลยยังไม่พลาดนะท่านผู้ชมเนี่ย
มีพลาดอยู่แค่ไม่กี่แหฝั่งโน้นใช่ไหม
ใช่ น้อยอ่ะ แต่มานี่บึ้มบึ้มอย่างเดียวเลย
นี่ มานี่ยังไม่พลาดเลยเนี่ย
สุดยอดครับผม
ดึงข้าวน่าจะแหสุดท้ายแล้วครับผม
ยังไงครับหมอ เราควรถอยหรือยัง
ถอยแล้วครับสุดท้ายแล้ว
โอเค
พอแล้ว
นี่อันนี้คือแหเดียวนะท่านผู้ชม4 แต้ม เดี๋ยวแหนี้แล้วก็ถอยแล้วผลประกอบการเราค่อนข้างดีนะวันนี้
เอาไงสุดยอดเลยแหโอ้ยแห กวาดไม่แตกอีกแล้ว
โดนนะเนี่ยหุ้ยมีมดแดงด้วยว่ะ ทุกมาตั้งหลายรอบเพิ่งเห็นเนี่ยนะ
หวานแหไม่แตกครับผมเนี่ยแหสุดท้ายแล้วครับผมน่าจะถอยละ ใช้ว่าปิดฉากดีหน่อยด้านปิดฉากไม่ดีเลยตอนแหไม่แตกอีก
แค่นี้ก็โดน อ่ะดึงวะ
นี่ดึงอยู่
มีไหม
มีอยู่
อือหือ
สองแต้ม
ก็ถือว่าฉากได้สวยอยู่
สองแต้มนะ
สองแต้มไซส์สวยๆท่านผู้ชม
พอได้อยู่ได้ครับผม เจอกันที่บ้านเนาะ
ก็โอเคครับก็
เราถอย
ไม่ไหวอะร้อนจัดร้อนจัดอะท่านผู้ชม
ร้อนจัด เจอกันที่บ้านนะผม
ก็เดี๋ยวเราขอตัวลาเอ้ยไม่ใช่ขอตัวไปตั้งหลักก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านเนาะ
เจอกันที่บ้านนะผม
โอเคครับผมไป
ก็ สวัสดีครับผม
ลุยกัน
ครับผม ดีทุกท่านครับผมมาสู่ผลงานเนาะ
ครับผม
วันนี้เป็นยังไง
โอ้โหถือจนลากอ่ะ
คุณหิ้ว
คนหิ้วแบบต้องลากอ่ะหิ้วไม่ไหวอ่ะ
หนักนะ
นะครับ อือหือ โอ้โห
น่า10 โลได้อยู่วะ
ถึงไหมล่ะ
ถึง อยู่แล้วแหละ
อือหือ
10 โลอะ10 กว่าด้วยนะครับผม
บึมบึม
ดูว่า
ไม่เทไม่ปู กระสอบเป็นซองดีๆนะ
โอ้ย
โอ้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 โหดูครับ
โอ้
เออ
หางดำล้วนๆนี่ผม ยังไง
โอ้โห แน่นอนโอ้โห
ทำไงไหวเนี่ย ดีนะที่เราไม่เอามาเยอะ
ใช่นะครับ
ถ้าไปต่อนะโอ้ไม่ไหว เจอแหบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ
อืม
ไม่ไหวแหนึง เจอแหนึงมัน10 กว่าตัวไม่ไหว
ใช่
นะครับผม
หลัก7หลัก8ตัวขึ้นอ่ะ แห่หนึ่งอ่ะ
แดดก็ร้อน
ใช่แดดก็ร้อนด้วยนะท่านผู้ชม
แดดก็ร้อนไม่ไหวเอ้า
หิวน้ำด้วย
หิวน้ำ
น้ำไม่ได้เอาไปอีก
หนาวไป
ก็พอดีพอดีนะ
พอดี เมื่อวานก็ขนาดนี้นะเมื่อวาน
หาวันนะ วันนะเยอะไป
เยอะกว่าวะ
ใช่ อยากเมื่อไหร่ก็ไปวันนั้นอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ผมครับผม
ดูนี่โอ้ my god
โอ้ my god ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอีสานใต้น้ำมัน Channel กับพาราเซดุมสายลุยนะครับผมรับชมพวกเราได้ทั้งสองช่องทางนะครับผม
ครับผม
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ของพวกเราสองคน
ครับ ครับ
ก็ EP นี้นะพอแล้วครับผมน่าจะทำปลาก่อน
ครับผมเราไม่ได้เห็นบรรยากาศยามเย็นแบบนี้มานานแล้วส่วนมากมืดตึ๊บ
มืดมืดตึ๊บเมาด้วย <laughs> ก็ EP นี้ก็ขอตัวกันครับผมเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับผม
โอเคครับไปโอ้โหดู
ทำปลาก่อนโอ้ย หวานก็เหนื่อยแล้วมาทำปลาอีกยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่อีกทีนี้